สวัสดีครับทุกคน ผมจะมารีวิวกางเกงกับเข็มขัดนะครับ ผมช้อปปิ้งมาจากร้าน แท้งนะครับผม Store นะ 5.11 ผมไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยมีอยู่ใน Shopee ไหมนะครับผมน่าจะมี คือเหมือนกับผมเคยซื้อเข็มขัดจากข้างใน Shopee นะครับของร้านแต่ว่าพอดีได้มาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ ลองแล้วมันไม่ work คือไม่ work เพราะว่า มันไม่เหมาะกับการใช้งานของเรา ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะ ของเขาดีแต่มันไม่เหมาะกับการใช้งานของเราก็เลยว่าเฮ้ยเราต้องไปลองที่ร้านว่ะว่าเราชอบแบบไหนนะครับอ่ะ ผมรีวิวตัวแรกก่อนเข็มขัดก่อนนะครับผมนี่นะ 5.11 นะครับ ราคาก็ตามป้ายเลยนะ จริงๆมันมีส่วนลดนะ ผมดูก่อน ไม่ได้อะไรกับเขาเดี๋ยวโฆษณาร้านให้เขาอีกนะครับผม ลดไปเนี่ยราคาดูเลยนะลดตามนี้เลยครับกางเกงก็ราคานี้แล้วก็มีส่วนลดนะครับผม เก็บบิลก่อน จริงๆผมมีเส้นหนึ่งสีดำแต่ผมใช้มา น่าจะไม่10 ปีแล้วหรือนะครับนานมาก คือบางคนบอกว่าโอ้โหของแพงแต่ว่าของที่ผมใช้จากเนี่ยนะครับ 5.11 ไม่ว่าจะเป็นเป้เข็มขัดหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็มีหลัก 5 ปี 10 ปีอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะนะ ตรงปลายนี้จะแข็งๆก็ดีนะครับผมเอาไว้เสียบกับหูกางเกงจะได้ ไม่ สมมติบางคนไปซื้อใช่ไหมของปลอมกับของแท้ ผมว่าของปลอมตรงนี้มันจะอ่อนๆนะครับไม่แข็งนะ หนึ่งนะจุดสังเกตนะครับผมแล้วก็ ตาตรงนี้หรอของปลอมไม่แน่ใจว่ามีพวกตรงนี้หรือเปล่าอาจจะมีแค่ 5.11 ตรงนี้ซึ่งผมก็ ต้องลองสังเกตดูนะแล้วก็มันสามารถปรับได้ ปรับ ของแท้นะครับผมเนี่ยมันสามารถปรับอย่างนี้ได้นะ ให้มันพอดีและพอเหมาะกับเอวของเรานะครับผม ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับผมก็ มีสัญลักษณ์ของ 5.11 นะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็กไม่ใช่หัวเหล็กนะความยาวเหรออันนี้มันเป็นไซส์ที่ผมซื้อมารู้สึก M มั้งนะครับที่แรกเจ้าคนขายเขาบอกพี่มันจะพอไหม เอาไซส์ L ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ รหัสสินค้านะ เดี๋ยวนะมันมี ไม่ป้ายอื่นแล้วเหรอตรงนี้โทษนี่ไซส์ S นี่ เกือบไปเห็นไหมไม่ใช่ M ไซส์ S นะครับผมไซส์ S นะ คือที่ผมมารีวิวให้ดูเนี่ยนะครับเผื่อคนกำลังจะหาซื้อแล้วเฮ้ย เราจะซื้อไซส์ S M L D นะครับผม ความยาวโดยรวมนะตรงนี้ยังมีเหลือให้ปรับอีกหน่อยหนึ่งนะผมใช้ระยะที่เขาเซตมาให้นะครับผม ของทั้งเส้นเนี่ย ซึ่งมันพอดีกับเอวผมเอวผมประมาณ32ตลับเมตรอยู่ไหน ผมลอง SM อีกเบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์ที่ใหญ่กว่านะครับผมรู้สึกว่ามันยาวเกินเนี่ยประมาณ1เมตร กับอีก6เซนนะครับ106เซนติเมตรนะครับผม106เซนติเมตรนะ ก็ ผมให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวนะผมจะให้เห็นที่เอวนะครับผม อยากให้เห็นเพราะว่าจะได้ไม่ประสบปัญหาเหมือนกันเวลาไปซื้อนะครับผมว่ามันเฮ้ยขนาดไหน ไม่รู้เห็นไหม เนี่ยนะครับผม ถ้าใส่ก็ มันก็จะเหลือนิดนึงตรงนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันพอดีนะทุกคนนะ เนี่ยนะครับผม32นะมองว่ามันพอดีถ้าเกิดอีกเบอร์หนึ่งมันจะยาวมาขนาดนี้ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบแต่ไม่แนะนำให้มันตัดให้ไปตัดเพราะว่าตรงนี้มันแข็งไงทุกคนถ้าตัดมันจะกลายเป็นอ่อนและลนไฟก็จบการเสียของนะครับ ผมก็แนะนำแค่นี้แหละ เผื่อคนกำลังจะหาซื้อจะได้รู้นะครับว่าจะเลือกซื้อ เบอร์อะไรนะ นะครับ S นะ รุ่นอะไรอ่ะนี่นะครับผมจะมีชื่อรุ่นบอก 1.5 อะไรนะครับเพราะว่ากันไปนะ Low Pro Belt นะครับ Ranger Green นะครับสีเขียว ก็จบเข็มขัดเส้นเดียวปาเข้าไป4นาที ไม่เป็นไรนะ จะได้ไม่ประสบปัญหาของผมตอนสั่งซื้อออนไลน์นะครับ นี่ ตัวที่2กางเกงนะครับผม มันมีหลายขนาดนะ32 34 36พอผมลองกางดูนะขนาด36เนี่ย โอ้โหย่าน้ำมันเช็ดมีดเช็ดปืน พอผมลองกางดูเนี่ยโอ้โห ขามันเริ่มเลย34นะครับผมก็เลยลอง32ดูแล้วกันว่าจะใส่ได้ไหมให้ผมทดสอบแล้วลองแล้วใส่ได้ดีพอดีเลยนะ ช่วงกว้างของหน้าขาเหรอเท่าไหร่นะ เนี่ยครับประมาณ8นิ้วนะครับ แนวนี้8นิ้วนะแต่พอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็แทบจะพอดีนะครับผม เนี่ยนะ32นะครับไซส์ L 32นะ เนี่ยนะครับผม32นะ เป็นทรงกระบอกนะครับผมไม่ใช่ขาเดฟนะ กรีนเหมือนกันนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ก็ได้ แป๊บนึงนะครับผมจะลองอะไรอ๋อผมจะลอง ว่ามัน เก็บน้ำไหม ผมไม่ได้ลองก่อนเลยนะ เนี่ยนะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยมันก็จะซึมลงไปได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าโดนแบบ นิดๆหน่อยๆนะครับมันก็พอได้นะเหมือนใบบัวเลยนะครับผมเห็นไหม อันนี้โดนอยู่นานแล้วนะก็ยังไม่ซึมเข้าไปจะซึมเข้าไปก็กรณีที่แบบ อย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นปกตินะก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้อยู่นะ เนี่ยนะครับ น้ำ สลัดได้ เอาไปกินอะไรแล้วน้ำเกิดหกใส่ก็อย่าเพิ่งเช็ดก็สลัดก็กระเด็นออกได้อยู่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผม คร่าวๆนะ นี่นะครับทุกคน ก็ลองใส่ให้ดูนะครับทั้งเข็มขัดนะครับที่ผมบอกระยะมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย หูแรกนะครับก็จะพอดีนะสำหรับไซส์ S นะครับผมส่วนกางเกงนะครับผมเท่าไหร่นี่32นะครับผม ก็พอดีกับตัวผมที่ผมทดลองนะช่วงขาตรงนี้ก็ ผมสูง172หนัก72นะครับผมก็ยังมีนิดๆไม่แน่นจนเกินแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับก็คล่องตัวนะครับผม คล่องตัวนะ ขากองเยอะไหมนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าคนไม่ชอบก็จะไปตัดขาให้พอดีก็ได้ ผมว่ามันก็น่าจะพอดีแล้วล่ะนะครับผมได้อยู่นะครับกระเป๋า นี่นะครับ มีหนึ่งข้าง โทษสองข้างแบบนี้มีข้างหน้านะครับอาจจะใส่ มีดพับเล็กๆนะครับผมได้ด้านข้างนะครับ ก็ได้อยู่นะครับข้างในก็จะมีกระเป๋า ข้างในอีกนะครับที่เอาไว้ใส่ของที่ จำเป็นนะครับ สองชั้นนะนี่อันนี้คือเห็นไหมไม่แน่ใจนะโทษทีจะให้เห็นไกลๆนะครับให้เห็นกว้างๆอ่ะนะครับ สองข้าง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะดีไซน์มา ด้านหลังนะครับก็เป็น สองข้างแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม กระเป๋าเยอะไหม2 4 6 8นะครับ พอได้นะครับกำลังดีนะ พวกที่อุปกรณ์เยอะๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ นะครับทุกคนก็สรุปเลยนะสำหรับเข็มขัดผมว่าสำหรับเอวผมนะ เหมาะนะครับกับเบอร์ S นะครับผม นี่นะครับเหมาะกับเบอร์ S อันนี้รุ่นของเข็มขัด นะครับผม 1.5 นิ้ว นะครับความกว้างตรงนี้นะ 1.5 ความหมายนะเพราะว่ากำลังจะดีมันจะมี2นิ้วมีอะไรอย่างเงี้ยมันใหญ่สำหรับคนทั่วไปนะ ทั่วไปอย่างเราๆนะแต่ถ้าเจ้าหน้าที่อาจจะเหมาะนะครับผม ก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ส่วนกางเกงก็ลองให้ดูแล้วนะครับผมก็คือ32นะครับผมยาว32นะครับ ก็ผมสูง172นะน้ำหนัก72กิโลนะครับผมก็ผมดูแล้วมันก็เหมาะแล้วก็พอดีนะครับผมถ้าผมจะซื้อตอนนี้ผมก็มีตัวนี้เป็น reference แหละนะครับก็คือที่32นะครับผม ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็จะกดซื้อก็น่าจะพอเป็น reference ได้นะครับผม ถ้าไม่มีโอกาสไปลองที่ร้านนะครับก็ประมาณนี้เลยนะของเขาน่าจะมาตรฐานแหละนะครับพูดถึงไซส์ขนาดนะแท้งสโตใช่ไหมไปไหนแหละ นะ ช่วยเขาโฆษณาหน่อย คนขายบริการดี นะครับนี่ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ